มาครับมื้อนี้สิพามา ปิดบักเขียบ หรือว่า น้อยหน่าบ้านเฮาแหละครับพอเก็บแล้วเอาไว้คาต้นบ่ได้ครับ ไอ้ <coughs> กระรอกมันมากินครับ ปลูกไว้สามปีนี่ปีที่สามครับ ขนาดห่อไว้มันก็กินได้แล้วครับ นี่ตาตีแล้วครับ เป็นบักเขียบหนังหรือว่าน้อยหนาหนังนะครับบ้านเฮา ต้นน้อยๆครับแต่ว่าดกจนง่ากว้างครับ ไป ไปก่อนครับ ตามมาตามมา ตามมาตามมา ปิดไปเลยครับ
เพราะตรงนั้นมันสุกอะดิ ลูกเล็กๆตรงข้างบนน่ะ
ต้นเล็กๆก็ สุกอยู่ครับ อืมห่อไว้อย่างดีเป็นเด่น
บ่ห่อบ่ได้เด้เพีย คันเอาห่อเพียมันก็สิบ่เข้ามันก็สิงามจั่งซี้ล่ะ
นี่ครับ
เพียขึ้นนี่โอ้ยกินยาก
งากวางเลยโอ้พี่
ได้ไหมเนี่ย
พี่กินแล้วครับนี่นี่
โอ้ยบ่ได้กินซ้ำ
นี่ใหญ่ๆครับ
แต่เสียดาย
เก็บไปเลย
เออตรงนั้นเนี่ย
นี่จะสุกแล้วครับเบมเบมแล้วนี่ สุกแล้ว นี่ครับ ผลโตโตต้นเล็กๆครับ ต้นเตี้ยๆนี่อยู่สองต้นครับคุณต้นหนึ่ง เดี๋ยวจะเก็บเอาตะลูกใหญ่ๆไปก่อนครับ วันนี้ นี่ห่อไว้อยู่ เดี๋ยวไปไปเบื้องต้นนู่นกัน มันกระดกหลายอยู่ เดี๋ยวจะมาเก็บอีกรอบหนึ่ง โอ้อันนี้จะสุกแล้วครับนี่ สุกแล้วตาติโต อันนี้ก็จะสุกแล้วครับ
เปิดให้พี่น้องเขาเบิ่ง ในลักษณะที่มันสิสุก
นี่เป็นเบมๆครับ นี่ครับ ใหญ่ๆ โอ้ลูกนี่สุกแล้วครับ นี่สุกแล้ว ไม่รู้ตัวอะไรมากินก่อนอีกแล้ว
อืม โอ้สุกแล้ว
นี่ครับ
มีรอยเจาะ
สุกแล้วครับ เอาไว้ก่อน อันนี้เอาไปเลย
นี่ก็
จะสุกอีกแล้ว
โอ้ยเต็มกระตาเลย
ต้นเตี้ยๆ
สวยงามมาก ได้อยู่
จักลูกกัน
อดใจบ่ไหว
ไป เดี๋ยวมาเก็บไหม เดี๋ยวมันกินบ่ทันครับ
มีอีกบ่ หมดแล้ว
ทางนี้เป็น ธิดาครับหรือว่าฝรั่งนั่นแหละเป็นอีกอย่างหนึง ก็เก็บไป
สีดามากินน้ำ
อยากให้กับปลูกนั่นนะครับกิน บ้านเฮา
พ่อไป ว้าว
เออ พอได้กินอยู่ ฝรั่งก็พอได้กิน
ดกคัก
สามลูกก็พอแล้ว กินไม่ทัน ว้าว ไป